คั่วกลิ้งไข่ขาวค่ะคั่วกลิ้งไข่ขาวนะคะ อันนี้เผ็ดร้อนมากๆเลยนะคะสำหรับคั่วกลิ้งไข่ขาวหนึ่งที่เสิร์ฟนะคะ ที่ต้องคำนวณมาให้นะคะ จะได้พลังงานรวมนะคะ อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสิบ กิโลแคลอรี่นะคะ ในส่วนของโปรตีนรวมอยู่ที่ สิบเอ็ด กรัมค่ะ และโซเดียมนะคะ ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กว่ามิลลิกรัมเท่านั้นนะคะ เราก็จะเสิร์ฟกับข้าวสวย สอง ทัพพีเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็ย้ำเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดเราคำนวณแล้วเราต้องการข้าวมากกว่า สอง ทัพพีต่อมื้อก็ปรับเพิ่มได้ หรือน้อยกว่า สอง ทัพพีต่อมื้อเราก็ต้องปรับลดลงนะคะ เพราะว่าข้าวเนี่ยให้ทั้งพลังงานและก็โปรตีนนะคะ ถัดไปก็จะเป็นไข่ขาวค่ะ แล้วก็มีพริกแกงคั่วกลิ้งนะคะ ในส่วนของพริกแกงคั่วกลิ้ง ถ้าเราซื้อมาจากตลาดนะคะ เขาจะมีการใส่เกลือหรือว่าใส่พวกความเค็มเข้าไปแล้วกะปิอะไรเข้าไปแล้วนะคะ เราจะไม่ปรุงรสเพิ่มแล้ว เราจะไม่ปรุงซีอิ๊วขาวหรือปรุงน้ำปลาเพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าในพริกแกงก็จะมีโซเดียมที่สูงอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดเราตำเองเราไม่ได้ใส่เกลือไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่กะปิเลย เราก็สามารถใส่น้ำปลาเข้าไปได้หนึ่งช้อนชานะคะถัดไปเป็นใบมะกรูดซอย น้ำตาลทรายขาว น้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำมันรำข้าวช่วยเพิ่มพลังงานนะคะ น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็เสิร์ฟคู่กับผักแตงกวาหรือผักกาดขาวก็ได้นะคะ วิธีทำนะคะ เราก็ตั้งกระทะใส่ไข่ลงไปทอดเลยค่ะ เมื่อไข่ใกล้สุกนะคะ เราก็ยีไข่ให้แตกเสร็จแล้วก็ตักใส่ชามพักไว้ค่ะ หรือว่าเราจะใส่ไว้ครึ่งนึงของกระทะก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมันอีกหนึ่งส่วนที่เราแบ่งไว้นะคะ ลงไปใส่พริกแกงลงไปผัดให้หอมเลยค่ะเมื่อพริกแกงได้ที่แล้วนะคะ เราก็นำไข่ที่เราแบ่งซีกไว้หรือว่าตักพักไว้เนี่ยลงมาผัดในกระทะนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลานะคะ ในเคสที่เราทำพริกแกงเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อพริกแกงมาเราก็จะไม่ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะ ก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อน้ำที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันแห้งงวดแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบมะกรูดซอย ใส่พริกแดงซอยเข้าไปเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วก็จะเสิร์ฟได้เลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคั่วกลิ้งไข่ขาวนะคะ อันนี้เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ